สำหรับอยู่สวัสดิ์ครับยังไงต้องประทานโทษด้วยครับ ก็ รอทางด้านชูสคูอยู่ว่าตัวไม่ครบ ต้องบอกว่า รอนานพอสมควรเลยสำหรับอยู่สวัสดิ์ครับยังไงต้องขอประทานโทษด้วยครับ
ขอเอี้ยมตัว เอี้ยมสีเหลือง สีเหลืองก็ได้
พี่ครับขอเอี้ยมสีเหลืองตัวหนึ่ง
พี่เอาเยี่ยมแดงให้เขาหน่อยดิ
เกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วครับเกมระหว่างชูสคูกับอยู่สวัสดิ์ครับอยู่สวัสดิ์อยู่ในชุดสีน้ำเงินครับเจอกับชูสคูเนี่ยอยู่ในชุดสีชมพูครับ มองไกลแล้วเปิดลึกขึ้นมาข้างหน้าจังหวะนี้ เอ้าแล้วได้ยิงด้วยซ้ายโอ้โหนี่ผู้สามตู โอ้ปั่นแล้ว โอ้ผู้ตัดสินว่ายังไงนะจังหวะนี้ โอ้โหนี่ครับผู้รักษาประตูพยายามจะบอกว่าบอลเนี่ยมันยังไม่ออกครับแล้วจังหวะนี้ โอ้เตะคืนกลับหลังไปให้ครับ โอ้เป็นตั้งเตะขึ้นมาใหม่ครับจังหวะของอยู่สวัสดิ์ครับสำหรับอยู่สวัสดิ์ในเกมที่แล้วเจอกับโอ้จ่าฝูงอย่างแสงหิรัญครับเราแพ้มา3-1ครับ เกมนี้ตัวผู้เล่นก็โอ้ดูเหมือนจะสมบูรณ์กว่าในเกมที่แล้วครับ ตัวผู้เล่นหลักๆก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมครับสำหรับอยู่สวัสดิ์ ขึ้นทางด้านขวาครับแล้วแหมดูขยับหลอกอยู่ให้ออกมามีแต่คือลูกนี้บอลออกข้างไปก่อนครับ ทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ เป้เพชร เจอกับชูสคูเนี่ยชูสคูชนะมา2เกมติดต่อกันครับอ้าวแล้วจังหวะนี้แม่จับบอลแรกไม่ดีครับ แล้วปั๊มบอลกันเป็นของชูสคูครับ เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับเพชร ขยับหล่ออยู่แล้วจะเปิดลูกนี้ชันแหลบออกข้างครับ ทุ่มยัดเข้ามาเพชรยังได้อยู่ ขยับหลอกแล้วจะไปทางแคบลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ไปยกขาดักนิดนึงแล้วจังหวะนี้ เป็นฟรีคิกครับระยะอาจจะ ค่อนข้างจะไกลไปนิดนึงครับเหลี่ยมนี้เท้าขวาครับมีลุ้นครับสำหรับชูสกู โอ้โหนี่ต้องสั่งกำแพงนี่เน้นเลยครับ ไก่ปั่นโค้งมาแล้วก็โอ้โหคราวนี้นี่โดนปลายมือครับแล้วโดนคานออกหลังครับเป็นเตะมุมทางด้านขวาครับของชูสกู เปิดยัดที่เสาแรกเตะทิ้งออกมาได้ แล้วจะสวนกลับครับบอลอยู่ตรงกลางบิ๊กเปลี่ยนแกนออกมาทางขวา ไปต่อได้ครับทางขวาดูว่าจังหวะนี้ให้มา แต่คืนกลับมาจังหวะนี้ ยังเล่นกันสั้นๆครับเท้าสู่เท้าครับสำหรับอยู่สวัสดิ์ เปลี่ยนแกนขึ้นทางขวาบ้างครับตี โอ้แล้วจ่ายมาจังหวะนี้แม่เกือบจะไม่ดีไปได้ครับ ยิงลูกนี้ไม่ตรงก่อว่าจังหวะสุดท้ายว่าขึ้นมาแล้วได้จบก็สำหรับอยู่สวัสดิ์ครับเมื่อสักครู่ ตามเตะจากฝาประตูขึ้นมาครับปาดยาวขึ้นมาก็โอ้โห ไม่มีใครครับ ข้างหน้านี่จับบอลไม่อยู่ครับเมื่อสักครู่ ช่วงขนานเส้นขึ้นมาบิ๊ก มาดูครับโดนลุมอยู่สอง แล้วเปลี่ยนแกนกลับมาตั้งกันใหม่พี่ตี เบิร์นยาวทางซ้ายลูกนี้มาเก็บบอลลงจังหวะแรกไม่ได้ครับเมื่อสักครู่ ให้มาไม่ผ่านครับมอสกระโดดกลับมาได้ เราจังหวะนี้มายังแก้ไขกลับมาเรายิงไกลไม่ตรงต่อครับอยู่สวัสดิ์ เอาบอลติดครับแล้วจะสวนกลับจังหวะนี้พลิกบิ๊กไม่ผ่านจังหวะสองยังเป็นของอยู่สวัสดิ์แต่งแล้วให้ออกมาทางขวาครับ เปิดเปลี่ยนแกนสวยครับด้านซ้ายครับบิ๊กแตงเข้าขวาแล้วยิงโอ้โหนี่ครับน้ำหนักใช้ได้เลยครับ จังหวะสุดท้ายยังไม่ตรงกรอบนี่ครับจังหวะยิงไกลเนี่ยบิ๊กทำได้ดีครับเกมที่แล้วมีอาการบาดเจ็บครับในครึ่งเวลาแรกก็เลย เกมรุกก็ดู ความดุดันมันจะลดน้อยลงไปแล้วสำหรับอยู่สวัสดิ์ในเกมที่แล้วที่เจอกับแสงหิรัญแล้วแพ้มา3-1ครับเกมล่าสุดของพวกเขาแข่งมาเกมนี้เป็นเกมที่2ครับส่วนชูสกูในเกมนี้เป็นเกมที่3แล้วก่อนหน้านี้ชนะมา2เกมติดต่อครับ โอ้เจอกับอยู่สวัสดิ์ก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายครับเกมที่แล้วแพ้มาด้วยครับเกมนี้ต้องเต็มที่ครับสำหรับอยู่สวัสดิ์ เป็นเตะมุมทางด้านขวาของชูสกูครับ เตะมุมยัดเข้ามาเสาแรกเตะทิ้งมาได้แล้วจะสวนกลับโอ้โหแล้วบิ๊กดูจังหวะนี้ควบมาทางขวาให้มาทางซ้ายเล็กโอ้โหยังตามมาช่วยเกมรับแล้วเตะทิ้งออกไปได้ครับบอลสุดท้ายยังไม่ถึงมอสครับทางด้านซ้ายครับสำหรับอยู่สวัสดิ์ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเบิร์นสันสาวแล้วจังหวะนี้คืนไม่ดีครับแต่ว่าผู้ตัดสินให้ฟาวไปก่อนครับ เพราะเล่นสั้นครับ ชูสกู ย้อนกลับมาที่ไก่ เล็ก ยิงไก่ดูบ้างแล้วไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ ตั้งเตะศาสตร์ยาวขึ้นมาข้างหน้าไม่ผ่านเพชรครับจังหวะ2ถึงบอลก่อนครับยกข้ามมาเล็ก แต่ต่อไม่ดีเอาลูกนี้ชนคานยิงสวนเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่จังหวะกระจกเคลียร์บอลไม่ดีสำหรับอยู่สวัสดิ์ครับโอ้แล้วเปียวนี่วิ่งมาบอลชนคานยิงสวนเรียบร้อยระยะมันเผาขนจริงๆครับ1-0ครับขึ้นนำแล้วครับสำหรับชูสกูครับเปียวครับ โอ้โหก่อนหน้านี้2เกมเก็บ6คะแนนเต็มครับ โอ้โหแล้วบิ๊กดูครับยิงตื้อๆเลยครับ โอ้เท้าหนักจริงๆครับบิ๊ก ยิงกดแบบนี้แม่อันตรายทีเดียวครับมีลุ้นไป 2-3 ครั้งแล้วครับโอ้เมื่อสักครู่ถือว่าสกัดบอลกันผิดเหลี่ยมเองครับสำหรับอยู่สวัสดิ์ ย้อนกลับมา ให้ จะไปทางแคบไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายยังเป็นเตะมุมของอยู่สวัสดิ์ บิ๊กอยู่ที่บอลครับ เปิดยัดมาเสาแรกเตะทิ้งออกมาได้ครับ บังเอาแล้วไม่ดีหรือว่ายิงโอ้โหนี่บังแล้วบังไม่ดีครับสำหรับอยู่สวัสดิ์ นี่ความผิดพลาดในเกมรับเนี่ยเล็กๆน้อยๆบางทีเนี่ยโอ้สามารถเปลี่ยนให้เป็นประตูได้ครับสำหรับชูสกู เตะมุมของชูสกูทางด้านซ้ายครับยัดมาที่เสาแรกเตะทิ้งครับ ยังเป็นของชูสกูครับแม่ ไก่ ย้อนกลับมาแล้วเบิ้ลลูกนี้ใหม่ดีครับ ดากลับมาได้ให้บิ๊กบังแล้วจะไปต่อลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับโดนดึงนิดนึงจากด้านหลังครับ โอ้โหเอาแล้วมาเสียฟรีคิกระยะแบบนี้นี่อันตรายทีเดียวสำหรับชูสกูครับ แล้วเล่นเร็วไม่ได้ครับข้ามแดนมาแล้วต้องฟังเสียงนกหวีดก่อนครับ ถ้าเกิดอยู่ในแดนตัวเองเนี่ยเล่นเร็วได้ทันทีครับถ้าบอลนิ่งแล้วตรงจุดครับแต่ถ้าข้ามแดนมาแล้วต้องฟังเสียงนกหวีดก่อนเท่านั้นครับจะเล่นเร็วไม่ได้ครับไม่ว่ากรณีใดๆครับ โอ้โหแล้วดูครับเน้นเลยครับสำหรับ อยู่สวัสดิ์ครับไปคลิกจังหวะนี้บิ๊กยิงไม่ผ่านครับพี่ตีอีกทีหนึ่ง กระโดดมาบิ๊ก เปลี่ยนแกนออกมาอู้ทางขวาเกือบไม่ดีครับตอนนี้มอส แตะเข้ามาบิ๊ก ตามที่บอลครับจังหวะนี้เล็กเบิ้ลยาวมาไม่ถึงครับจังหวะสุดท้ายแรงไว้หน่อยครับ
มาทุ่มมาทุ่มมาครับทุ่มมา
โอ้โห แล้วแม่จังหวะนี้ จับบอลหลุดออกหลังไปเองครับอยู่สวัสดิ์ผู้สาประตู ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับ เปิดยัดลูกนี้โอ้โหนี่กาดยิงเลยครับเล็ก ทุ่มเร็วออกมาทางซ้ายครับ ให้ออกมาทางขวาพี่เอ เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายที่มอสครับ บิ๊กเอาแล้วแตะต่อมาเกือบจะไม่เข้าใจปั๊มที่บอลกันอยู่ถูกขิกแล้วเป็นของชูสกู วนหลบมาแล้วเล่นที่บอลจังหวะนี้มาแต่เหลี่ยมมาจากด้านหลังครับเสียฟาวเล่นเร็วครับในแดนตัวเองครับ พี่ไก่ไปเอามาทางซ้ายเพชรไปต่อครับดูครับจังหวะนี้ หลบเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหแม่จังหวะนี้โอ้โหระยะวิถีเกือบตรงกรอบครับแต่ว่าผู้สับตูก็ไม่ไว้ใจต้องปัดทิ้งออกไปก่อนครับจังหวะแบบนี้อันตรายครับ ยังคงเป็นชูสคูที่นำอยู่1-0ครับผ่านมาครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกครับ ตูมยัดเข้ามา ไปได้ครับมอส พิต้า ย้อนกลับไปตั้งมาใหม่พี่ตี ก็เล่นกันสู่โหดูว่าตอนนี้ติดบล็อกแล้วก็ปล่อยออกข้างครับ ปุ่มไก่ขึ้นมาเอาแล้วโอ้โหนี่ครับตามแล้วตามไม่สุดครับผู้เล่นของอยู่สวัสดิ์ นี่ครับผู้รักษาประตูก็พยายามตะโกนบอกให้เพื่อนตามเข้ามาว่าจังหวะแบบนี้ตามแล้วตามไม่สุดนี่เกือบเสียเหมือนกันครับเมื่อสักครู่ โอ้อันตรายทีเดียวชูสคูเริ่มต้นเกมมาครับ ให้ออกมาตรงกลาง พอขึ้นมาทางขวาบิ๊ก โอ้ดูครับได้สองเท้าเลยซ้ายขวา พอสั้นๆมอสเอาแล้วดึงหลบไม่ผ่านจังหวะนี้ แล้วปาไว้ก่อนครับมาจังหวะสุดท้ายครับ เป็นฟรีคิกของชูสคูครับทางด้านขวาครับ ครับมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของชูสคูครับอยู่ในกรอบเนี่ย 3-4 คนครับ เล็ก ยิงยัดมาเตะทิ้งแล้วจะสวนกลับบิ๊กแมตช์พักบอลแล้วหาไม่เจอครับจังหวะนี้เพชร เอาแล้วเอาคืนโอ้โหนี่ถ้าไม่ออกนี่ จังหวะนี้เกือบหลุดครับ ยังดีนะจังหวะเมื่อสักครู่เสียดายเกือบจะกลายเป็นพลาดครับ พุ่งยัดกลับมา เคาะกลับไปตั้งกันใหม่พี่ตี เปลี่ยนแกนข้ามฟากเลยครับบิ๊ก โยกเข่าซ้ายแล้วไหลมาทางซ้ายสุดยิงโอ้โหนี่ปัดทิ้งแล้วบอลออกหลังครับ โอ้นี่ชนเสานิดนึงด้วยเมื่อสักครู่มองจากมุมนี้ครับ โอ้โหนี่บอลเกือบทะลักเข้าประตูเมื่อสักครู่ซองเกือบแตกครับทางด้านชูสกู ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายทีอยู่สวัสดิ์ มองเพื่อนอยู่ย้อนกลับมาบิ๊ก ยิงยัดไม่ผ่านครับ โอ้บิ๊กนี่เป็นตัวขับเคลื่อนเกมของทางด้านอยู่สวัสดิ์เลยครับ ตาย้อนมาเอาแล้วตัวเปียวหลบมาได้ผู้สับตูออกมาเอ้าโอ้โหนี่ครับ เตะปั๊มบอลแล้วเนี่ยมันไม่ขาดครับจังหวะนี้เคลียร์ไม่ขาดครับ โอ้โหนี่ครับเสียหายเลยครับประตูนี้เปียวนี่วิ่งมาเนี่ยถึงบอลช้ากว่าครับแต่ว่า ผู้รักษาประตู เตะปั๊มแล้ว จังหวะนี้บอลไม่เป็นใจครับ 2-0 เลยครับโอ้โหนี่ ลูกนี้ถือว่าดวงไม่ค่อยดีด้วยครับ ไอ้มาขวา มอส ตัดแล้วหลบสองจังหวะนี้เปิดลึกไปแล้วโมงเรียบร้อยโอ้โหนี่สวยจริงครับลูกนี้ จังหวะเปิดคอร์สเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วมงนี่วิต้าครับมงเช็ดลูกนี้เสียบเสาสองเรียบร้อยครับ1-2โอ้โหเพิ่งเสียประตูเมื่อสักครู่ตีไข่แตกจนได้ครับอยู่สวัสดิ์ครับเอาครับ ให้ออกมามอสโอ้แล้วไหลหลังมาตอนนี้ เป็นอยู่สวัสดิ์ได้ทุ่มครับ ทุ่มย้อนกลับมามอส ให้มาบิ๊ก ดีดไม่ผ่านจังหวะแรก ให้แล้วไปต่อทางซ้ายยัดมาโอ้โหเสาสองมีลุ้นครับ โอ้โหดูครับนี่เล่นไปเล่นมาตอนนี้ดู อยู่สวัสดิ์นี่เริ่มจะตั้งเกมของตัวเองได้มากขึ้นเรื่อยๆเกมแรกพวกเขาต่อเกมกันไม่ดีเหมือนเกมนี้ครับ เพราะว่าความคุ้นเคยกับสนามต้องบอกว่ายังเป็นรองอยู่ครับ ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็ต้องบอกอาจจะถนัดฟุตบอลโต๊ะเล็กมากกว่าบางครั้งต้องปรับต้องจูนครับ บิ๊ก ให้มาหลุดทางขวาสองต้นโอ้โหไม่ดีแล้วจะสวนกลับพี่ไก่ แล้วปาไว้ก่อนครับ ข้างหลังครับ เข้าจากด้านหลังนี่ผู้ตัดสินจ้องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องระวังครับ แล้วจิ้มที่บอลเอ้ายังเป็นใจครับเปียวยิงลูกนี้โอ้โหต้องปัดครับ นี่ครับเปียวนี่ลงมาเป็นศูนย์หน้าแล้วอันตรายจริงครับสำหรับชูสคูครับ มีความเร็วมากไปกับบอลได้ดีครับโอ้โหตัวต่อตัวนี่เอาอยู่ลำบากเหมือนกันครับยังเป็นเตะมุมทางด้านขวา ยัดที่เสาแรกไม่มีใครครับ ให้มาต้า แล้วฟาวแน่นอนครับใจเย็นครับใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับมาทั้งคู่เลยครับ
คำตัดสิน ขอโทษด้วย
ใจเย็นๆครับ
จังหวะแรก เฮ้ยพี่ผมเล่นตามเกมเปล่า ไม่เป็นไรผมขอโทษแล้วนะ ผมขอโทษแล้วนะ โอเค
เนี่ยครับใจเย็นๆครับนี่ครับเล่นรู้จักขอโทษรู้จัก ขอโทษกันในสนามก็รู้จักมีโอกาสให้อภัยกันครับ
เล่นเลยเต้นยาตัดเลย
ในสนามนี่ผู้ตัดสิน ก็ควบคุมเกมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยไม่ต้องไปทะเลาะกันเองครับจังหวะกระทบกระทั่งในสนามรู้จักให้อภัยกันครับเราเล่นกีฬาครับ แล้วดูครับบิ๊กเปิดยัดลูกนี้ไม่ถึงเอาบอลชันแลบมาเป็นใจด้วยพีเอทางขวาย้อนกลับมาไม่ดีพี่ไก่ไปดักกลับมาได้เพชรไปทางแคบหรือเปล่าให้ไม่ผ่าน ได้ครับมอสคืนมาบิ๊ก แตะเข้าซ้ายโอ้โหไม่ยิงกดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ 2 นาทีเศษๆครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับยังไม่รวมช่วงทดเจ็บ ยังเป็นทางด้านชูสคูครับนำอยู่2-1ครับ ปาดโด่งขึ้นมานัดไม่มีใครเลยครับรับสบายครับ เปิดชันหลับออกข้างยังได้ไปลูกทุ่มอีกทีครับ ทุ่มยัดเข้ามา คืนกลับมามอส ชิปมาขนาดเส้นบอลยังไม่ออกครับเพชรคืนกลับมาพี่ไก่ แม่ พี่ไก่โอ้เราให้มาดีหรือเปล่าทางซ้ายดีด้วยครับเพชร เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาแม่จับบอลแรกไม่ค่อยดีครับตอนนี้ต้องแก้ไขครับเบิร์นมาพี่หนึ่งแล้วเสียบอลหรือเปล่าให้มาจะสวนกลับอยู่สวัสดิ์ โอ้โหแล้วโดนเพสซิ่งสูงเหมือนกันครับมาอยู่สวัสดิ์จะงัดออกมาได้หรือเปล่าครับงัดออกมาได้ครับแก้วมาทางขวา ขึ้นมา 3-4 คนครับบิ๊ก ให้ไม่ผ่านจังหวะ2พี่ตีเบิ้ลอีกทีโอ้โหไม่ดีครับจังหวะนี้ ตูมยัดเข้ามา พี่ไก่เปลี่ยนออกมาทางขวาแม่ มองไกลอยู่ แล้วให้มาพี่หนึ่งดูว่าโดนเพสซิ่งสูงจังหวะนี้เตะทิ้งออกข้างไปได้ ตูมยัดเข้ามาเล็ก ปั๊มที่บอลแล้วไปได้ครับเล็กขึ้นมาจังหวะนี้ทางขวามียิงแล้วเอ้าเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่เพชรไปยืนรอนะนั่งซ้ายเสาสองยืนคนเดียวโล่งๆครับ นี่จังหวะไปเสียบอลตรงกลางครับ โอ้แล้วโดนสวนกลับมานี่เสร็จเลยครับสำหรับทางด้านอยู่สวัสดิ์ครับโอ้โหผู้สาประตูออกมาจังหวะสุดท้ายไม่ถึงครับเป็นสวีเปอร์ตัวสุดท้ายแล้ว ออกมาไม่เจอบอลแล้วมายืนคนเดียวโล่งๆครับ ย้อนกลับมาไม่ถึงครับ เล็ก แล้วจังหวะนี้ฟาวไปก่อนครับมาจากด้านหลังครับ เล่นสั้นครับเล็กยิงเรามาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับสำหรับชูสกู ทดเวลาบาดเจ็บเนี่ย1 นาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ โอ้ค่อนข้างจะอึดอัดทีเดียวสำหรับอยู่สวัสดิ์
ไปมอสเล่นไปตามเกมมอส
ให้ออกมาโอ้โหแล้วทำชิ่งไม่ผ่านจะสวนกลับอาครับอยู่สวัสดิ์พี่ตี ให้มามอส บิ๊ก โอ้จ่ายไปคนละช่องอีกครับ ชิปขึ้นหน้ามาเพชร จังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับยังไปลูกทุ่มครับทางด้านขวาของอยู่สวัสดิ์ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ ทุ่มเปลี่ยนแกนออกมา ค่อยๆเซตกันในแดนตัวเองครับ บิ๊กให้ยัดมาจังหวะนี้เรา เบิร์นยาวบอลฉลับมาเป็นใจบิ๊กต่อสดไม่ผ่าน แล้วเตะทิ้งออกมา พี่ตีเก็บลงไม่ดีจังหวะสอง เปียวจะไปเองลูกนี้ไม่ดีมากพี่ตีแก้ไขสวยมาก ให้ออกมาทางขวาพี่เอ ครับหลอกแล้วเปลี่ยนแกนออกไปทางซ้ายครับลูกนี้ เปิดยาวมาปาดทิ้งนะโอ้โหตู ยังได้เป็นลูกทุ่มครับเล่นสั้นมาบิ๊ก มอสจะโอ้โหจะดกแล้วเพื่อนตามไปเล่นต่อไม่ได้แล้วผู้ตัดสินต้องเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันใน